หลักการใช้งาน อิดิเคเตอร์ ของตัว Buy-Sell Swingtrade ที่เราเห็นอยู่บนหน้ากระดาน tradingview อยู่ในตอนนี้ มีหลักการใช้งานง่ายๆก็คือตัว Indicator ตัวนี้ใช้ดูเทรนด์แนวโน้มของราคาว่าจะเป็นเทรนด์ฝั่งไหน โดยหลักการสังเกตในการใช้งานก็คือเราจะรอเส้น borderline สีขาวทะลุเส้น borderline สีเหลือง เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้น borderline สีขาวทะลุเส้น borderline สีเหลืองขึ้นไปข้างบน แปลว่าแนวโน้มการพักตัวของกราฟมีโอกาสที่จะก่อตัวเป็นเทรนด์ขาขึ้น เมื่อไหร่ก็ตามที่เส้นสีขาวทะลุเส้น borderline สีเหลืองลงมา สันนิษฐานได้เลยว่าโซนหลังจากนี้มีโอกาสที่จะก่อตัวเป็นเทรนด์ขาลงตาม indicator ได้ และถ้ากราฟวิ่งขึ้นแรงๆ และเส้น borderline สีขาวกับเส้น borderline สีเหลืองอยู่ห่างกัน และมีการทิ้งช่องว่างของราคาเอาไว้แบบนี้ค่อนข้างสูง เราก็คาดเดาได้เลยว่าโซนที่เราจะเข้าเทรด swing trade ในโซนข้างบนนี้ มีโอกาสที่เราจะได้ออเดอร์อยู่ในช่วงของกลางเทรนหรือช่วงปลายเทรนถ้ามีแรงซื้อเยอะกราฟมีโอกาสที่จะวิ่งถึงเป้า TP แต่ถ้าแรงซื้อไม่เยอะจุดเข้าเทรดของเรานี้มีโอกาสที่จะโดน SL จุดเข้าเทรดที่ดีของ Indicator ตัวนี้คือเรารอเส้น borderline สีขาวกับเส้นสีเหลืองอยู่ใกล้กันก่อน หรือไม่ก็อยู่ทับกันแบบนี้ หรืออยู่ใกล้ๆกันก็ได้ เมื่อไหร่ก็ตามที่2เส้นนี้อยู่ใกล้กัน หรืออยู่ทับซ้อนกันเหมือนวันศุกร์ที่ผ่านมา เราค่อยไปหาจุดเข้าเทรดในบริเวณโซนเหล่านี้ กราฟมีโอกาสที่จะวิ่งให้ถึงเป้า TP ได้มากกว่าที่เราจะไปเข้าเทรดอยู่ในบริเวณโซนข้างบนนี้แทน การเข้าเทรดก็คือเราอ่านโครงสร้างของราคาให้ออกก่อน ช่วงที่มันพักตัว มันจะมีการสร้างโครงสร้างของราคาขึ้นมา ซึ่งแน่นอนว่าช่วงนี้เรามองเป็นหน้า buy อยู่แล้ว เพราะ indicator บอกไว้ว่าให้มองหน้า buy ก็คือเส้น borderline สีขาวทะลุเส้น borderline สีเหลืองได้ เรามองหน้า buy แค่รอสัญญาณของราคาเกิดขึ้น และโครงสร้างของราคาเกิดขึ้นก่อน โครงสร้างบอกว่าเป็นโครงสร้างของขาขึ้นใช่ไหม แปลว่าเป็นการพักตัวของฝั่งขา buy ใช่ไหม และทุกคนก็ไปโฟกัสออเดอร์ buy โดยรอสัญญาณ buy ขึ้นมา เราก็ไปเข้าเทรด จะมีโอกาสที่จะทำกำไรได้มากกว่าที่เราจะไปเข้าเทรดออเดอร์ sell แทน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เกิดเป็น sideway ล่ะ ถ้าเราอ่านกราฟว่าเป็น sideway เราก็สามารถใช้เทรดได้เช่นเดียวกัน ก็คือรอให้กราฟวิ่งทะลุกรอบเส้น borderline ของเส้นสีขาวก่อน แล้วถ้ามีสัญญาณบอกว่ามีโอกาสกลับตัว เราก็สามารถใช้จุดนั้นเป็นจุดในการเข้าเทรดเพื่อเก็งกำไรในช่วงกลับตัวของช่วง sideway ได้กรอบราคาของ sideway ได้ ถ้าทะลุข้างบน แล้วเราอ่านว่าเป็น sideway เราก็รอสัญญาณแจ้งเตือนและเข้าเทรดเพื่อเก็งกำไรในช่วงกรอบราคา sideway ลงมาได้เช่นเดียวกัน อิดิเคเตอร์ตัวนี้จะใช้หา swing trade ได้ดี เมื่อเราเข้าในโซนที่เส้น borderline สีขาวกับเส้น borderline สีเหลืองอยู่ใกล้กัน หรืออยู่ทับกันแบบนี้ ถ้าเราหา swing trade ตามโครงสร้างราคาได้ถูกกราฟมีโอกาสที่จะวิ่งให้เราได้ และเราก็จะได้เข้าในช่วงของต้นเทรนด์มันจะทำให้เป้ากำไรที่เราเก็บมีโอกาสที่จะวิ่งไปถึงได้